ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ
ไม่สดจริงอยู่ในกระป๋องเราไม่ได้ ปลาซาดีนเนื้อนุ่มจากสามแม่ครัว
I've been looking for you. Where you guys been?
Checking on some of your students.
My student? Who?
The names are Mew, Fasai, Jack, and O.
Are you guys close?
They are just stupid kids. They don't know anything.
The person who clearly doesn't know anything here is you. The stupid kids have helped 42 escape our containment.
Be careful. If you fail us again, I don't know what's gonna happen. You got to do it better.
One more thing. There is this girl that we haven't met yet, Eng. She's peculiar.
ถ้าใครถามถึงอะบอกผมไม่ได้ตอบมานานแล้วนะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าลืมลบชื่อผมจาก history ด้วยนะ โอเค บ๊ายบายครับ บ้านที่กรุงเทพมีตำรวจมาหากูจริงๆด้วยวะ
น้ำส่งมาให้ดู ตอนนี้ที่โรงพยาบาลอะตำรวจตามหาพวกเราอยู่
ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลนะพี่ ที่ตลาดก็เหมือนกัน แม่งมากันเต็มเลยอะเหมือนกำลังหาใครสักคนเลยพี่
งั้นช่วงนี้เราคงต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะ น่าจะปลอดภัยที่สุด
แต่เอิง
ไม่เป็นไร หนูพอไหว
แคนเอิง
42 ทำอะไรอะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเอิง
มีบางอย่างเกี่ยวกับร่างกายเรา ที่ทุกคนยังไม่รู้ ตอนที่โคลนนิ่งเราขึ้นมา 42 ใช้เซลล์ของเอิงตัวจริง ผสมกับเซลล์ของตัวเอง เราเลยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาธรรมดา แต่มันก็มาพร้อมจุดอ่อน 42 และเผ่าพันธุ์ของเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ ต้องการสารที่เรียกว่า ลามัก ซึ่งมีแค่ที่ดาวของเขา ถ้าขาดลามักนานๆเข้า ร่างกายจะไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ จนในที่สุด เราจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้
งั้นก็แปลว่า รามัก คือสิ่งที่42ฉีดให้เอิงตอนนั้นสินะ
ที่42ฉีดให้หนู นั่นคือหลอดสุดท้ายที่เขาเอามาด้วยจากดาว
แล้วเลือดของ42อ่ะเมื่อกี้ยังช่วยรักษาเอิงอยู่เลย
ปริมาณลามักในเลือด42ไม่พอที่จะทำให้ร่างกายของเราเหมือนเดิมได้หรอก อีกอย่าง 42ไม่สามารถให้เลือดเราได้ตลอด ที่42มาตามเราที่โลก เพื่อที่จะพากลับดาวของเขา ก่อนที่เวลาของเราจะหมดลง
อย่าบอกนะว่า
ถ้าไม่ได้ลามัก เรา อาจจะอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ได้สิเอิงอย่าเพิ่งตัดใจดิ โลกเรามันตั้งกว้างนะเอิง มันต้องมีไอลามักอะไรนั่นสิ
จากที่42เคยสำรวจมา ไม่เคยพบลามักบนโลกนี้เลย แต่ว่า 42เคยมีสมมติฐาน เราอาจจะสามารถสร้างสารประกอบทดแทนลามักได้
เฮ้ย งั้นแบบนี้ก็แปลว่าเรารอดแล้วดิ
แต่ นั่นมันก็แค่การคาดเดาของ42ดีไม่ดี มันอาจจะให้ผลตรงกันข้ามก็ได้
ไม่เห็นเป็นไรเลย อย่างน้อยเราก็มีความหวังนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความหวังเล็กๆอะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะ
แต่ถ้าเราทำสำเร็จ เอิงก็ไม่ต้องไปจากที่นี่ เอิงก็อยู่บนโลกนี้ได้ตลอดไป
แค่บูเน็กเซ อูเจอไปเน่ เป็นเช่นว่า อันนี้บูเซ อูเจแกว่า
มนุษย์ไม่มีสนามแม่เหล็กสักหน่อยแต่ทำไมบางคนถึงคอยดึงดูดเข้าหากันหรือวงโคจรมนุษย์แท้จริงไม่มีคนที่ดูจะเข้ากันดีก็เลยผลักไสกัน
ผมดีใจที่พี่กลับมานะ ว่าแต่ ทำไมไม่เรียนกรุงเทพแล้วอะ
ฉันก็แค่ใช้ความรู้สึก ใช้เหตุผลมากไปมันปวดหัว มีอะไรเปล่า
ก็ตอนนี้ ส่วนประกอบที่เราจะสร้างสารลามาร์กอะ เรามีเกือบครบทุกอย่างแล้วอะ เหลือก็แค่
ทาเนเซียม
ทาเนเซียมเป็นแร่หายากอะ ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นแค่ในเว็บต่างประเทศ
แต่ก็ไม่แน่หรอก เพราะจากที่42บอกอะ มันอาจจะไม่มีผลอะไรก็ได้
ก็คงต้องหวังเอาแล้วแหละ ลองอะไรไหม
ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจอาจเป็นปริศนาที่ไม่มีวิธีไขอาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเขินจนหน้าแดงความรักอาจมีแรงมาทำให้ใจฉันนั้นเต้นแรงอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็แทบจะไม่มีทางได้เข้าใจจนได้พบ
พักผ่อนก่อนดีไหม เอิงยิ่งป่วยๆอยู่อะ
ไม่เป็นไรหรอก มิวก็ไม่นอนเหมือนกันนี่ มันแปลกดีเนาะ พอเราได้รู้ว่าเวลาของเราเหลือน้อย เรารู้สึกว่า เรามองอะไรเปลี่ยนไป รู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างมันพิเศษ มันมีค่าขึ้นมา มิวเคยคิดไหม ว่ามีอะไรที่อยากทำ ก่อนที่วันหนึ่ง วันที่เราต้องจากโลกนี้ไป
เอิงไม่เอาดิ ไม่ใช่แค่เราอะ แต่ทุกคนอะ ไม่มีใครยอมให้เอิงตาย
ตั้งแต่เรากลับมา เรายังไม่เจอพ่อแม่เลย เราแค่อยากเห็นหน้าพวกเขาสักครั้ง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว
เป็นไปได้ดิ จริงๆเราก็มีสิ่งที่อยากทำนะ แล้วเราก็อยากให้เอิงช่วยเราด้วย ช่วยเราทำตุ๊กตานะ
ประตูดีๆก็มีอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆ
เรามีเหตุผลของเราอะ
เหตุผล
ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ